เฒ่าชูชกเมื่อรู้แน่แล้วว่าชะตากำลังจะขาด จึงใช้ไหวพริบที่มีเอาตัวรอด ด้วยการรีบบอกกับพรานเจตบุตรว่า ตนนั้นหาได้มาขอสิ่งใดจากพระเวสสันดรไม่ อันตนนี้เป็นตัวแทนของพระเจ้าสนชัยให้มาตามพระเวสสันดรกลับไปยังบ้านเมือง พรานเจตบุตรครั้นได้ยินดังนั้นก็หลงเชื่อเพราะมีความจงรักภักดีอยากให้พระเวสสันดรเสด็จกลับบ้านเมืองอยู่แล้ว นอกจากเขาจะไม่คิดทำร้ายพราหมณ์เฒ่า เขายังรีบบอกเส้นทางที่ถูกต้องไปเขาวงกตให้ เพื่อพราหมณ์เฒ่าจะได้รีบเร่งเดินทางไปจนถึงอาสมของพระเวสสันดรอย่างไม่เสียเวลา